เปาลา อีโกนู นักตบสาววอลเลย์บอลที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลก ประกาศอำลาทีมชาติไหม ประกาศอำลาทีมชาติจริงไหม สาเหตุที่ประกาศอำลาทีมชาติเป็นมายังไง วันนี้แอดมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังแบบชัดเจนเลยค่ะ ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเซอร์เบียที่ป้องกันแชมป์โลกของตนเองได้เป็นสมัยที่สอง หลังจากที่คว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบแปด นั่นก็คือครั้งที่ผ่านมานะคะ ปีนี้ก็กลับมาป้องกันแชมป์ได้อีกแล้ว ส่วนทีมชาติบราซิลก็ต้องผิดหวังไปนะคะ เพราะว่าทีมชาติบราซิลต้องบอกว่าเป็นตำนานแห่งเหรียญเงินจริงๆ คือไม่ได้มีโอกาสคว้าเหรียญทองกับเขาสักทีแบบงงมากบราซิลต้องปลดล็อกอันนี้ให้ได้นะ ส่วนที่สามนะคะนั่นก็คืออิตาลี ทีมชาติอิตาลีก็ได้คว้าเหรียญทองนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมาเมื่อต้นปีเหรียญทองเลย แล้วพอมา World Championship นะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ทุกคนก็คิดว่าอิตาลียังไงก็ได้เหรียญทองแน่ๆ แต่ปรากฏว่าพลิกล็อกค่ะ แพ้ให้บราซิลไปเลยต้องมาชิงที่สามกับสหรัฐอเมริกา และการที่อิตาลีแพ้ให้กับบราซิลจึงต้องมาชิงที่สาม นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้เปาลา อีโกนู โดนแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีโจมตีเธอหนักมากทำให้เธอเสียน้ำตาและเหมือนจะประกาศอำลาทีมชาติ หลังจากที่เธอแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีรวมไปถึงสื่อโซเชียล ได้วิจารณ์เธอนะคะว่าเธอไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีในศึกชิงแชมป์โลกได้อย่างที่คาดหวังไว้ แมตช์ไหนหรือนัดไหนที่เธอเล่นไม่ดีนะคะ หรือมีข้อผิดพลาด เธอจะโดนแฟนวอลเลย์บอลชาวอิตาลีวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก อีโกนูต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งมากในด้านวอลเลย์บอลนะคะทุกคนทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีหรือทั่วโลก มักจะคาดหวังกับเธอมากที่สุด คิดว่าเธอจะพาทีมไปได้สูงที่สุด และพาทีมไปได้ไกลกว่านี้ นี่คือที่เธอโดนแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีและสื่อโซเชียลวิจารณ์ คืออย่างที่เอสบอกว่าสาเหตุมาตั้งแต่ที่เธอแพ้ให้กับบราซิลนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอิตาลีจะมาแพ้บราซิลและจะต้องมาชิงที่สาม พอแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีผิดหวังกับแมตช์นี้นะคะ จึงทำให้อีโกนัวถูกพาดพิงถูกโยงไปถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวและเรื่องสัญชาติเชื้อชาติ ว่าเปาลาอีโกนูสาววัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะ มีพ่อและแม่เป็นชาวไนจีเรีย และพ่อกับแม่ของเธอก็อพยพมาที่เมืองซิตาเดลล่านะคะ แล้วก็คลอดอีโกนูออกมาที่เมืองซิตาเดลล่าประเทศอิตาลีค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เปาลาอีโกนูนะคะ ถูกนักข่าวเหยียดสีผิว ซึ่งใช้คำว่ามาคาค่าที่แปลว่าลิง ในการเรียกแทนสรรพนามของเธอนะคะ ที่เพราะเธอมีพ่อแม่เป็นชาวไนจีเรียและมาเกิดที่อิตาลีก่อนที่เธอจะตัดสินใจเซ็นสัญชาตินะคะ เป็นชาวอิตาลี และเปาลาอิโกนูก็เล่นให้กับทีมชาติอิตาลีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหกอะนะคะ การพาดพิงมาเรื่องสัญชาติเรื่องเชื้อชาติรวมไปถึงเรื่องครอบครัวก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากนะคะทำให้นักตบสาววัย ยี่สิบสาม ปีเปาลาอิโกนูเนี่ยนะคะ ถึงขั้นร้องไห้เลย ทุกคนจะเห็นภาพที่เปาลาอิโกนูนั่งร้องไห้หลังจบแมตช์ที่เธอแข่งกับสหรัฐอเมริกาได้นะคะ เธอนั่งร้องไห้อยู่กลางสนามแข่งเลย และยิ่งไปกว่านั้น คลิปที่เธอร้องไห้ก็ไปร้องไห้กับหนุ่มผิวขาว หนุ่มผิวขาวนั่นก็คือมาโกเรกุโซนีนะคะ หนุ่มนักธุรกิจชาวอิตาลี โดยภายในคลิปนะคะก็ได้ยินเสียงเธอ โดยเธอได้เล่าปมด้อยในชีวิตให้มาโก้ฟังว่า นี่เป็นเกมสุดท้ายในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ ยอมรับว่าเหนื่อยอยากพักมาก ทั้งทุ่มเททุกอย่าง ไม่เคยดูหมิ่นใคร แต่กลับต้องมาพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่นักข่าวบางคนคิด และกล่าวถึงฉันมันเลยทำให้ฉันเจ็บปวด และนี่เป็นเกียรติมากที่ได้สวมเสื้อทีมชาติลงแข่งขัน ฉันไม่เคยดูหมิ่นเพื่อนร่วมทีมเลย ทุกครั้งเวลาทีมชนะ เขาจะแสดงความขอบคุณ แต่เมื่อทีมแพ้เมื่อไหร่ หรือไม่ประสบความสำเร็จ มันมักจะกลายเป็นความผิดของพวกเราเสมอ นี่แหละค่ะทุกคนคำพูดในคลิปที่ถูกแชร์ว่อนโซเชียลเลยนะคะ ที่เปาลาอิโกนูได้ร้องไห้กับหนุ่มนักธุรกิจชาวอิตาลีนั่นก็คือมาโกเรตกุโซนีนะคะ แอดไปหามาให้แล้ว คนเก่งมากก็มักจะถูกคาดหวังมากอะนะคะ เข้าใจหัวอกเปาลาอีโกนูเลย และสุดท้ายนะคะ เปาลาอีโกนูนะคะ ก็ได้มาบอกว่าตอนนี้ฉันขอพักทีมชาติ ยังไม่ได้บอกลา เราจะคุยกันอีกครั้งในเดือนมกราตอนนี้ฉันต้องการมุ่งเน้นไปที่ลีกอาชีพของวากิฟแบงค์นี่แหละค่ะ เป็นประโยคสุดท้ายที่เปาลาอีโกนูส่งท้ายให้กับทุกคน ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าเดือนมกราที่เธอได้กล่าวไว้ ความคืบหน้าของเธอจะเป็นอย่างไง เธอจะกลับมาเล่นทีมชาติให้กับทีมชาติอิตาลีเหมือนเดิมไหม เพราะเชื่อเลยว่าแฟนๆทั่วโลกรวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลของประเทศไทย ก็ยังเฝ้ารออยากดูสาวผมยาวหน้าม้าเล็บเจลของเปาลาอีโกนูอยู่เสมอ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้ และมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับฟอร์มอีโกนูในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก และนี่คือสาเหตุและผลสรุปทุกอย่างของประเด็นร้อนในตอนนี้นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำเล่าให้ทุกคนทราบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ